แจ้งข่าวพี่น้องชาวไร่มันสำปะหลังทุกท่านนะคะครม.เตรียมปรับเงื่อนไขประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปี หกสามหกสี่ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะครม.ปรับเงื่อนไขประกันรายได้มันสำปะหลังปี หกสามหกสี่ ช่วยเกษตรกรที่ไม่เข้าเกณฑ์แจ้งเพาะปลูกกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ครัวเรือนนะคะให้ได้รับเงินชดเชย นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยหลังการประชุมครม.เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม หกห้า ว่าครม.เห็นชอบปรับเงื่อนไขโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปี หกสามหกสี่ หรือประกันรายได้มันสำปะหลังตามที่กระทรวงพาณิชย์เสนอ ซึ่งเป็นการทบทวนมติเดิมเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม หกสี่ นะคะโดยให้สิทธิเกษตรกรกลุ่มที่แจ้งปลูกมันสำปะหลังตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม หกสอง ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม หกสาม จากเดิมที่ต้องแจ้งปลูกตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน หกสาม เป็นต้นไป และมีช่วงเก็บเกี่ยวตั้งแต่ แปด ถึง สิบสอง เดือน และไม่ซ้ำแปลง ที่มีสิทธิตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรปี หกสามหกสี่ จากเดิมกำหนดต้องไม่เคยได้รับสิทธิในโครงการประกันรายได้ปี หกสองหกสาม ทำให้มีเกษตรกรได้รับสิทธิตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปี หกสามหกสี่ หรือประกันรายได้มันสำปะหลังจากเงื่อนไขใหม่นี้เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ครัวเรือนจากเดิม แปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ครัวเรือน รวมเกษตรกรที่ได้รับสิทธิทั้งสิ้น สองแสนสี่พันสามร้อยสามสิบสี่ ครัวเรือนค่ะ ซึ่งใช้วงเงินชดเชยทั้งสิ้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทภายใต้งบประมาณโครงการเดิมตามที่ครม.อนุมัติไว้แล้วที่ประชุมรับทราบผลการดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปี หกสามหกสี่ หรือประกันรายได้มันสำปะหลังซึ่งได้จ่ายเงินชดเชยเกษตรกรไปแล้วรวมทั้งสิ้นประมาณ สาม ล้านคิดเป็นร้อยละ สามสิบแปดจุดหนึ่งหก ของวงเงินชดเชยทั้งหมดนะคะ ส่วนโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปี หกสี่หกห้า ยังไม่มีการจ่ายชดเชยเงินให้กับเกษตรกรทั้ง หก งวด เนื่องจากราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง สองจุดหก ถึง สองจุดเจ็ดสี่ บาทต่อกิโลกรัม สูงกว่า ประกันรายได้ที่ สองจุดห้า บาทต่อกิโลกรัมนั่นเอง ก็ดีใจกับพี่ๆน้องๆทุกท่าน คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย